สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทที่เราใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันในระบบเศรษฐกิจนี่แหละครับ เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับปีพศที่นำมาคือปี34และปี35นะครับ อายุเหรียญก็30 ปีแล้วนะครับ สำหรับเหรียญชุดนี้ออกใช้งานครั้งแรกปี31ครับผม ก็เป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับก็ปีแรกก็เป็นธรรมดานะครับ อายุเหรียญปีแรกก็30 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่ามีราคาแล้วก็ เห็นเขาขายกันอยู่ก็หลัก หลายบาทนะครับเป็นพันแล้วมั้งครับ เมื่อเราเก็บสะสมไม่ได้เราก็เริ่มเก็บตั้งแต่ ปี32นะครับปี33ก็ต้องเว้นอีกเพราะเป็นเหรียญที่หายากมากและราคาสูงเป็นหลักแสนนะครับ ก็ที่จะเว้นที่จะไม่ได้เลยก็31ก็พอจะได้บ้างสำหรับบางท่าน และหาซื้อมาเก็บสะสมได้นะครับ ยังหามาสะสมกันได้ปี31ส่วนปี33นั่นก็คงเกินกำลังนะครับ เกินกำลังของเราที่จะเก็บสะสมนะครับ ก็เก็บสะสมให้ครบปีพศแล้วครับ ปีไหนที่มันยากก็เว้นไปครับผม เก็บแล้วอย่างไรให้มีความสุขก็ประมาณนั้นครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจ กดติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ